ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญ10 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทที่มารีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ10 บาทของปีพ.ศ. 2550 นะครับ ทำไมถึงมารีวิวนะครับ ก็วันนี้นะครับที่ผมรีวิวก็มีในเรื่องของจุดผิดปกติมาให้ดูนะครับ ก็เลยต้องรีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ คือตรงจุดไหนนะครับ ก็พี่ๆน้องๆก็น่าจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาอีกสักนิดนึงก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับฝนตกอากาศชุ่มฉ่ำนะครับ ก็นำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกัน ด้านหน้านะครับตรงจุดนี้นะครับ มุมนี้เนี่ย ของเหรียญสีเงินกับสีทองนะครับ เหรียญที่ปกติก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับของปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ ดูด้านหลังครับ จะหายช่วงนี้ไปนะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นเหรียญที่ผิดปกติของเหรียญ10 บาทนะครับ ครับถ้าเวลาเรา ซื้อของซื้ออะไรก็ให้สังเกตดูเอานะครับว่า เหรียญ10 บาทหรือว่าเหรียญ อื่นๆนะครับที่มันมี สิ่งที่ผิดปกติอยู่เราก็สามารถดูกันได้นะครับนำมา ซื้อขายกันได้นะครับเวลาเขาประกาศรับซื้อมันก็จะมีตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะครับเป็นจุดตรงนั้นตรงนี้ ให้เรา หานะครับหรือว่าให้เรานำมา ซื้อขายกับทางร้านค้าเขานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ2สีนะครับปีพุทธศักราช2500นะครับ50นะครับ วัดอรุณวนารามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในลักษณะของเหรียญกันนะครับ เหรียญกษัตริย์ครับโลหะ2สีนะครับสีขาวและสีทองราคา10 บาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับเนี่ยนะครับ ครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ26 มิลลิเมตรนะครับ <coughs> ขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญก็ 3.5 มิลนะครับเนี่ยขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดู ลวดลายของเหรียญนะครับ ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติ ยาราชนะครับ ภูติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์ คุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ความแตกต่างจะเหมือนกันไหมนะครับเนี่ยครับ ปี50นะครับความแตกต่างนะครับ อันนี้ก็ปี50นะครับทีนี้ ดู มุมที่เกิดรอยยุบนะครับ จะเป็นรอยเอียงในลักษณะเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะสมบูรณ์นะครับจะไม่ค่อยมีในเรื่องของ body หรือว่าการ ปั๊มขึ้นรูปก็ปกตินะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ เหรียญ เงินกับเหรียญทองเหลืองเนี่ยครับ จะเอียงไปด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าการขึ้นรูปมาไม่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยเกิดการเอียงการบิดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ผิดปกติก็ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญนะครับ มีรูปพระปรางนะครับ วัดอรุณวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีอักขระเบศนะครับ ก็จะมีอักขระเบศข้างบนนี้ครับ3จุดนี่เขาเรียกว่าอักขระเบศนะครับ จะเป็นจุดชี้บ่งว่า เป็นเครื่องหมายนะครับคำว่า10 บาทนะครับ ครับแล้วทีนี้เบื้องล่างนะครับ มีเลขบอกราคาว่า10 บาทไทยและ10 บาทอาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับ ขั้นระหว่าง ตรงกลางนะครับ บอกราคาดังกล่าวนะครับ ครับ ทีนี้ ด้านขวานะครับ ทางด้านขวานี่จะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2550 นะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับ เรามาดูวันที่ประกาศใช้เป็นวันที่ 13 กันยายนนะครับ ปีพ.ศ. 2531 นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักนะครับของเหรียญนะครับอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ครับแล้วก็มาดูในราคาของเหรียญ10 บาทนะครับ ของปีพ.ศ. 2550 นะครับ 2550 นี่ก็ ราคาก็จะอยู่ที่ 50 บาทนะครับ จำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่130 ล้านนะครับ 202,000 เหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญ10 บาทนะครับ ที่นำมารีวิวกันนะครับ ก็ฝาก ดูในเรื่องของ จุดที่ผิดปกตินะครับ จุดที่ผิดปกติก็ได้ นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันว่าเป็นในลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ราคาของเหรียญที่ผม กล่าวไปเบื้องต้นนั้นก็คือ อ้างอิงจากหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ